ติอย่างเงี้ย ก็มีไว้ฝึกตามนี้ นะครับ รอบนอกของ แผ่นยันดวงพิชัยสงครามก็คือในกรอบนั่นเอง ที่ดูทั้งตอนต้นนะ พระคาถาอิติปิโส8ทิศที่ว่าเวียนขวาเนี่ยเห็นไหมครับ อิราชาคตะรสา อิ ระ ชา คะ ตะ ระ สาเขียนอย่างนี้เลย นะครับก็มีไว้ฝึกเขียน ติหังจะโตโรทินาง ติ หัง จะ โต โร ทิ นาง ปิ สาม ระ โล ปุ สัตพุทธ โส มา นะ กะ ริ หา โท พระ สาม สาม วิ สะ เท พะ คะ พุทธ บันทูธรรม วะคะ วาโท โน อะ มะ มะ วา อะ วิสุ นุสา นุติอันนี้เรียงแบบยันขอบเพชรเนี่ยเขาก็จะเรียงอย่างนี้นะครับ เวียนซ้าย พุทธ รักขิโต ธรรมะ รักขิ โต สังฆ รักขิโต ปิ ตุ รักขิโต มาตุ รักขิ โต เท วา รักขิ โต พรหม พรหม รักขิ โต รู้สึกจะตก ลักขิ ตกขอไข่นี่นักศึกษาไปเติมนะ ในตำราเนี่ยถ้ามันตกแหวะเติมขอไข่ตรงนี้ใต้คอไก่ตรงนี้นะลักขิเนี่ยให้เหมือนกับข้างบนนะ ตกรู้สึกตอนนี้จะตก ถ้าในตำราของนักศึกษาแก้ไปแล้วก็โอเคถ้าเกิดว่าตรงนี้ไม่มีเนี่ยแปลว่าเติมขอไข่ตรงนี้เข้าไปใต้กอไก่ตรงนี้ อ่ะนะโอเค อินท รักขิเนี่ยมีขอไข่ตรงนี้ด้วยเห็นไหม ไปดูนะครับแล้วก็โต เนี่ย ที่นักศึกษาเรียนเนี่ยคือมีครบในแผ่นดวงพิชัยสงครามไว้ให้นักศึกษาฝึกเขียนโดยเฉพาะ ถึงแม้ท่านไม่ได้เรียนอักขระเลขยันต์มา ก็ฝึกตามนี้แหละครับ ก็ถือว่าใช้ได้แหละ นะครับก็อ้างอิงสักหน่อยว่า อาจารย์อ้างอิงจากใครเขาบ้าง นะ โอเค เดี๋ยวอาจารย์จะ ขอไปเข้าห้องน้ำสัก2 นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวจะกลับมาต่อ นะครับขอเวลา2 นาทีครับ นักศึกษาท่านใดจะสอบถามเชิญเลยนะครับมีไหมครับ ที่เกี่ยวข้องกับ อักขระเลขยันต์ในแผ่นดวงพิชัยสงครามเนี่ยนะครับ ก็ฝากไว้นักศึกษาไปฝึกเขียนนะครับเราจะได้เป็น นะครับ ตอนนี้จะ เข้าสู่เรื่องภาคคำนวณตามคัมภีร์เนี้ยนะ แล้วก็จะไล่เรียงไปตาม ตำราเลย นะครับเอาเฉพาะส่วนที่สำคัญกับนักศึกษาที่ต้องไปฝึก นะครับ ศัพท์ที่ควรจะรู้ นะครับ กัมมัชพลเนี่ยก็คือ หน่วยการโคจรนะครับหน่วยเวลาการโคจร ของดวงอาทิตย์นั่นเอง นะครับ1วันเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ800กัมมัชพล นะครับ ไอ้หนึ่งรอบหรือ1ปีเนี่ย ที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ยแหละ นะครับ1ปีเนี่ยมันมีค่าอยู่เท่านี้นะครับแล้วเมื่อหาร800เลยถึงได้ค่า ตามคัมภีร์นี้นะ1ปีมีค่าเท่ากับ 365.25875 วัน นะครับ อันนี้เป็นค่าตามคัมภีร์สุริยญาณนะ หรคุณ หรคุณเนี่ย แปลว่า จำนวนนับแหละครับ จำนวนนับเป็นวันเนี่ยนับเป็นวันเป็นวันไปเนี่ย นะครับ หมายถึงจำนวนวันที่นับตั้งแต่ วันเถลิงศกของปีที่ตั้งจสขึ้นมานะครับอาจจะโน้ตลงไปใน ตำราเพิ่มเติมกันนะ ปีที่ตั้ง ก็บอกไว้แล้ว ปีที่ตั้งจสเนี่ยนะครับ เมื่อวันที่22มีนาคม นะครับ ตรงกับพ.ศ. 1181 หรือคริสตศักราชที่638นะครับวันที่22มีนาคม นะครับเริ่มต้น ของ ปฏิทินจุลศักราช คำว่าศูนย์นคือเวลาเริ่มต้นวัน ถ้า ท่านใดสงสัยอาจารย์ก็จะเขียนอธิบายบนกระดานนะครับไม่งั้นก็ฟังไปเรื่อยๆก่อน นะครับคือนับตั้งแต่วันนี้วันที่ว่านี้22 มีนาคม นะครับ ก็นับไปถึง วันที่เถลิงศก ของปีที่เราประสงค์ ปีไหนก็แล้วแต่ นะครับเช่น ปี 2568 เนี่ยนะครับนับมาตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคม พ.ศ. 1181 มาถึง 16 เมษายนเนี่ยที่เป็นวันเถลิงศกของปีเนี่ย 16 เมษายน 2568 นับมาได้ทั้งหมดกี่วัน มีวิธีคำนวณ เห็นไหมจะเป็นหมื่นหมื่นวันเป็นแสนวันอะไรก็สุดแล้วแต่ละมีวิธีคำนวณ ตามคัมภีร์นี้ คำว่าปกติโสรทิน โสรทินก็คือเป็นจำนวนนับเหมือนกัน นับจำนวนวัน1 2 3เตียนับตั้งแต่ วันเถลิงศกของปีนั้นๆ โสรทิน1 2 3ไปเรื่อยๆแล้วในปฏิทินโหราศาสตร์เนี่ยเขาจะบอกไว้ที่ท้ายปฏิทินเลยว่าโสรทินเท่าไหร่ เขาปฏิทินของอาจารย์ทองเจือแก้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่าวันที่สิ้นเดือนเนี่ยมีค่าอะไรเป็นอะไรต่ออะไรบ้างถูกไหมครับเอาเป็นว่าคำว่าโสรทินคือจำนวนนับ นะครับถ้าปกติโสรทินเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์มี28วันถ้าคำว่าอธิกะ อธิกะแปลว่าเพิ่ม ก็คือวันเพิ่ม ทางสุริยคติก็คือเดือนกุมภาพันธ์ปีที่เป็นปีอธิกสุรทินเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์จะมี29วันโดยเฉลี่ยก็ประมาณ4ปี เดือนกุมภาพันธ์มี29วันนะครับก็จะประมาณ4ปีจะเป็น ปีอธิกสุรทิน แต่อันนี้ก็มาจากการคำนวณเหมือนกัน นะครับเราจะบอกตายตัวเลยก็บอกไม่ถนัดนะครับมันต้องออกมาจากการคำนวณ ทั้งนั้นเลย นะครับ บางท่าน ไม่รู้นะถ้า เป็นนักโหราศาสตร์ควรจะตอบได้ในเชิงของทางโหราศาสตร์ ไม่ใช่วันสงกรานต์คือวันที่เทศกาล